เฮ้ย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 เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ
เหี้ย
<laughs>
พี่ทำอะไร ทำไมพี่อยู่ข้างบน
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ว่า
คนดีปะเนี่ยตาเนี้ย
ฮะ
ดีปะเนี่ย
คุณอ้าวโหพี่เกิดด้วยกันผมก็เกิดกับมันเนี่ย
ผม
งง
ไปเราสี่คนแล้วเราสี่คน
อะไรผม
เราไปด้วยกันเราไปสี่คนด้วยกันครับ
แล้ว ถ้าเกิดมีศพไม่ใช่เราสี่คนแล้วนี่ฮะเราห้าคนแล้วเราห้าคนถ้าเกิดมีศพแสดงว่าไม่ใช่พวกเราไม่ใช่แล้ว
ถ้าเกิดมีศพไม่ใช่พวกเรา
ใช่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 ปัดคุณปัดคุณ ไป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 
พี่เอิร์ธพี่
นะว่า
double kill ไหม
<laughs> แต่ไม่คิวอะไรฮะ <laughs>
หยอกเล่น
เฟซแปลกๆนะตรงนั้น
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
มันตกลงมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
แบบฟ้า
อ้าว
เออ
แม่งเอ้ยฆ่าผิดตัว กูไปฆ่าผิดเอง
เยอะจะชนะอยู่แล้ว
ดี ต้องดี
กูจะฆ่าสองคนนั่นแหละดันไปโดนพวกเดียวกันเองสวยชิบหายเลย
โอ้โห
แม่งเอ้ย
เรา ใครหมดล้ออ่ะ พี่เอิร์ธเหรอ
ไป
พี่วุ้นเส้นเดี๋ยวไปใกล้พี่เขานะเขานะ
เอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
อย่ามาใกล้หนูหนูกลัว
เฮ้ย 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 ชัดเลย ชัดเลย วุ้นแน
โดนใบ้เหรอ
่ แก้วเป็นแคนาเดียนวุ้นเลยแล้วกัน
<laughs> เป็นแคนาเดียนเหรอ
แก้วเป็นแคนาเดียน ชัดเลย ชัดเลย
ก็นะคืออีกแล้วเหรอ
ชัดเลย
คือเรากำลังไอ้นี่กำลังเพชารอบที่สาม
ฮัลโหลครับ
คือจะบอกว่าชอบกินวุ้นเส้นอะชอบกินวุ้นเส้นอะเขาเป็นแคนาเดียน
หนูไม่รู้หนูกดข้ามได้ไหมอ่ะ
สีขาวเป็นแคนาเดียน
หนูกดข้ามนะ
<laughs> แล้วดีโอไม่พูดอะ พิมพ์มาเหรอ กิงกังกิงกัง
มีอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงแล้ว
ฮัลโหล
ครับผม คือไม่จะบอกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยถ้าไม่ใช่สีส้มก็ต้องเป็นไอ้กราฟเนี่ยสองคนเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้าผมผิดอะไรอีกเนี่ย
ชัดเลยเนี่ยคำพูดเนี่ยฆาตกรชอบพูด ไอ้กราฟเลยไอ้กราฟเลยแล้วกัน
เอ้า
พูดไอ้กราฟเลย
โอ้โหพี่เกินไป
ชัดเลยเนี่ยเป็นคำพูดของฆาตกร
อะไรอะไรก็ผมอ่ะโห
ชัดเลย
เกินไป
ชัดเลยชัดเลย เฮ้ยถามจริง ทำไมเป็นผมอ่ะ
โอ้โห ที่ทำมาไม่มีความหมายเลย
เฮ้ยอย่ามาตามหนูนะ ก็
อะไรพี่
พี่เอิร์ธน่ากลัวมากโอ้ยอย่ามายุ่งเลย
<laughs> พี่ลองสวบเลยพี่
ลองกินพี่เอิร์ธดูไหมอะ
ใช่เหรอพี่เป็น
ลองไหม
dodo พี่เอ้ยเป็น dodo ก็เปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่เขากระดึบกระดึบมาน่ากลัวมากแก
พี่ก็ใส่มัน
แกดูดีด้วย
พี่ก็
ไปดูเขาหัวเราะดิ
ดูเราแบบ
ชั่วร้ายมาก
อะไร
ไปละ
เราก็สวบดู
เอ้าเควก วิว
อุ้ย
ดูเคสเราแน่เลยนั่นไง
ผม ผม ร้อยครับ
อ้าวกล้อง
เออครับ
ผมบอกแล้วผมเป็นคนดี คุณเปา คุณเปาเปา เปา เมียจะพูดไหมเมียจะพูดก่อนไหม
อะไร
ไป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 
อย่านะอย่า
ไปไปไป ชัดเลย ชัดเลย
ชัดเลยชัดดิ
มันเกิดอะไรขึ้น
มียอนไม่เห็นสินะว่าตรงนี้มีคนอยู่กันเยอะ
ใช่
อะไรพี่
มัน
โอ้ถึงว่าทำไมคุณบียอนถึงได้วิ่งไล่ล่าฉันน่ะ
<laughs> ไม่ใช่วียอนวียอนเป็นช่างกล
อ้าวมาเป็นซ้ำกับพี่ได้
ผมเล่าให้ฟัง
หนูเรียน
ยังไงเนี่ย
ผมเล่าให้ฟัง
ช่างแต่เมื่อไหร่เห็นบอกเรียนบัญชีอยู่เทคนิคไม่ใช่เหรอ
ผมเล่าให้ฟัง
พี่ หนูมีอะไรเด็ดๆที่หนูมีอะไรเด็ด
ผม
เอา
ๆหนูถาม
เดินกับยูฟ่ามา
หนูถามคุณมี่ว่าคุณมี่เมื่อกี้คุณมี่เห็นอะไรหรือเปล่าไม่เห็น
แล้ว
อ้าว เอาเรื่อง ขณะนี้เราได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราต้องไปลาเนื่องจากว่าเรา เป็นตรงนี้อันตราย เฮ้ยใครแวบๆว้า
คุณป้าบอกโลผมว่าเขาเป็นแคนาเดียน
จานเหรอ ใช่เกมเห็นจานกดรายงานครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่แต่ คุณเปาอะเป็นคนกดรายงานอันเนี้ย
มั่วเขาไปบอกคุณเมื่อไหร่
แล้วตอนเดินปาดลงมา
เอเวฟเนี้ยตัด
ไม่อันเนี้ยคือเพิ่งศพอะเพิ่งล้มเลยเพราะว่าคุณเปาอะเดินไล่ฉันมาฉันกลัวมากเลย
มี ผมกับคุณเกมเดินกัน ข้างหลังแล้วคุณเปาอ่ะเดินปาด
คุณเปาครับผมว่าคุณยอมจำนนต่อหลักฐานเถอะครับ
คืออย่างนี้ เอ้า
skip รอดคุณเปาคุณเปา
ใครอะโหวตใคร
skip รอด
คุณเปา skip ก็ได้
คุณเปาเผื่อจะรอด skip ดูเผื่อจะรอด
ผม skip ให้ผม skip ให้
แค่ศพเดียวก็เกินพอแล้วไม่ต้องเล่นต่อแล้ว
ฉันก็ skip เหมือนกันอ่ะ
ตกลงใช่ใช่ไหมคุณ
เขาก็จานเป็นคนโหวตแต่ว่าเป็นชื่อคุณเปาไง
ฆาตกรศพเดียว
อ้าวเธอ รอบนี้เดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง
เธอ
ไป
เป็นไรอ่ะ
เราเป็นนายอำเภอ เราเป็นนักกฎหมาย ใครมาทำร้ายเธอเมื่อไหร่เราจะจัดการมันด้วย กฎหมายที่เรามี ไม่ไปทำเครียดเหรอ
เอาดี
เอาดีๆคือ
ๆคุยกับพี่ก่อนไง จะได้
ก็นี่ก็คุยกันอยู่
จ้า
<coughs> เราจะไปทำ quest กันไหม
อุ้ย ทำอะไรกันอยู่อะครับ
お前はもう死んでいる。何？
พวกคุณสองคนป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าถูกด้วย
เออทำอะไรผม
ก็ผมกำลังจู่จีกันอยู่แล้วคุณมาพูดแทรกผมก็เลยยิงซะเลย
โดนยิง